เบื่อแล้วรถแรงอยากขับรถซื้อข้าวแกงบ้างนะครับผมสวัสดีครับวันนี้บอกเลยนะ มาพร้อมกับเจ้า Toyota Yaris ทั้งสองคันนี้บอกเลยว่าพ่อบ้านแม่บ้านที่อยากได้รถเอาไปทำงาน แบบว่าเป็นรถคันแรกที่อยากได้แบบเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเนาะเอาไปส่งบุตรหลานนะครับคันนี้บอกเลยว่านำเสนอรถ Eco Car ผ่อนเบาๆนะสำหรับลูกค้าที่กำลังไปทำงานอยากมีรถคันแรกนะจ๊ะเป็น Toyota Yaris เลยทั้งสองคันนี้นะครับผมเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง E ตัวนี้บอกเลยมาให้ดูสองคันนะบอกเลยว่าสภาพสวยมากและบอกเลยว่าเป็นผู้ชายขับสีดำก็หล่อเป็นผู้หญิงขับสีขาวก็สวยนะจ๊ะคันนี้บอกเลยว่ามารีวิวให้ดูแน่ๆสองคันเลยอ่ะเพื่อการเสียเวลาขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะครับสวัสดีครับผมชื่อเซียปายวาซ่านะครับบอกเลยว่าวันนี้นะเซียปายจะมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆโดนๆให้พ่อบ้านแม่บ้านวัยกลางคนที่กำลังมองหารถใช้งานเนาะอยากมีหนี้ก้อนแรกอยากมีรถคันแรกก็บอกเลยว่าฟังเซียปายให้ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปให้ดีนะเพื่อไม่พลาดเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆนะครับผมถ้าเกิดเซลปายพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะ วันนี้บอกเลยมาพร้อมกับเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง E สองคันนี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทีมขาวเอ่ยทีมดำเอ่ยวันนี้เซลปายจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตพาดูทีมสีขาวก่อนนะสสีขาวเชื่อได้ว่าหลายคนนะอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะที่ใช้เนาะ อาจจะเป็นผู้หญิงส่วนมากที่ใช้นะสีขาวบอกเลยว่าทำไมหลายคนถึงชอบสีขาวเพราะว่าเลยหนึ่งรักษาง่ายล้างกี่ทีก็ใหม่นะแล้วก็เป็นสีที่สามารถเข้าเกือบได้ทุกโฉลกเลยทุกคนนะคันนี้บอกเลยว่าสวยสวยจริงๆตัวนี้เป็นตัวเกรด E ตัวนี้ได้อะไรบ้างนะอย่าขออนุญาตดูสรรพคุณแต่หน้าเลยนะตัวนี้ไฟหน้าแบบฮาโลเจนเป็นหลอดไฟสีเหลืองทุกคนตัวนี้บอกเลยบางคนอาจจะบูรี่นะเป็นน้องอุ้ยออฟรถปีใหม่แล้วยังได้ไฟตัวเหลืองไม่ยังไม่ได้ไฟอ่ะ โปรเจคเตอร์อีกหรอบอกเลยว่าน้องมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าบางคนนะ ใส่ไฟโปรเจคเตอร์ตัวท็อปไปอะไรเงี้ยไฟอาจจะแสงสว่างบนถนนเนี่ยอาจจะไม่สู้เท่าไฟพวกนี้นะทุกคนตัวนี้จะเป็นหลอดไฟสีเหลืองนะอาจจะมองวิชาใส่เลยว่าดีดีดีนะบางคนบอกอาจจะดีนะแต่เซลปาว่าดีนะถ้าเกิดว่าเราไม่นิดว่า option อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้คือตอบโจทย์เลยใช้งานได้คุ้มค่านะครับผมเนาะกระจังด้านหน้าก็ เป็นแนวแบบดีไซน์มาใหม่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะตัวนี้ไม่ใช่ว่ายาริสหน้าโหนดอะไรแล้วนะเป็นยาริสตัวใหม่เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะเป็นปรับโฉมนะครับผม ก็ไฟตัดหมอกตัวนี้ยังไม่มีมาให้นะทุกคนแต่ว่าตัวนี้สามารถเอาไปใส่เพิ่มเติมได้เนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวอุปกรณ์จากมาตรฐานจากโรงงานเลยลูกค้าที่บอกว่าอยากได้นะไฟตัดมงไฟตัดหมอกนะถ้าเกิดว่าอยากได้สามารถเอาไปติดเพิ่มเติมหรือว่าจะเข้าแบบว่าเช็คราคาในช็อปปง Shopee เอาสามารถดูราคาติดตั้งเองได้เลยนะครับผมเนาะอ่ะตัวนี้เป็นตัวเกรด E ไม่ต้องกลัวแล้วนะว่าจะมีไฟอ่า ไฟอะไรนะไฟแก้มตรงอ่าแก้มกระโปรงตัวนี้ตัว E มาพร้อมกับไฟกระจกมองข้างให้เรียบร้อยนะจ๊ะไม่ต้องไปบูลลี่ว่าเฮ้ยไฟเลี้ยวยังอยู่ตรงนี้อยู่หรอบอกเลยว่าเปลี่ยนไปอยู่ตรงนี้แล้วนะจ๊ะตอนนี้ก็คือดีไซน์สวยมากเลยนะครับผมและมาดูด้านล้อแม็กเลยตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบอะไรเดี๋ยวแอบส่องนิดนึงนะครับผมตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบสิบ ห้า ตัวนี้เป็นล้ออัลลอยแม็กขอบสิบห้านะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับผมแต่อันสิ่งที่ไม่เดิมคือเราเปลี่ยนยางให้ลูกค้าใหม่สี่เส้นเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับผมเนาะใครที่บอกว่าอยากได้รถใช้แบบใช้ยาวๆยางอีกปี สอง ปีค่อยเปลี่ยนคันนี้แนะนำเลยนะ Toyota Yaris ปลายเสียดเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งหมดสี่เส้นเรียบร้อยแล้วครับผมเนาะด้านข้างมาพร้อมกับกันศาสตร์แล้วก็แถบโครเมียมนะกันรอยด้วยมือเผื่อผู้หญิงบางคนเนาะเล็บยาวๆไว้เล็บสวยติดเล็บจงเล็บเจลนะก็กันรอยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับคันนี้เนาะน่าใช้น่าคุ้มค่ามากเลยนะครับผมเนาะและมาดูด้านข้างตัวนี้เป็นตัวซีดานนะตัวนี้เป็นตัวซีดานน่าใช้งานแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆนี่คือดูแลง่ายมากเลยนะทุกคนนะและข้างหลังก็มาพร้อมกับไฟลงไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟอะไรคือ โฉบเฉี่ยวบางข้างคือยาวมากคนออกบางข้างแล้วก็มาด้านข้างต่อตัวนี้คือ ออกแบบมาได้ดูแบบทันสมัยดูมีเข้ากับทันสมัยเด็กรุ่นใหม่เนาะวัยกลางคนเนาะก็อยากได้รถที่ดีมีความโฉบเฉี่ยวนิดนึงความสวยงามนิดนึงก็แนะนำเลยนะตูดยาริสก็คือสวยมากนะครับผม แล้วบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวเกรด E แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยอีกสองจุดด้วยนะคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยมากเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวเกรด E เนาะอ่ะ ตัวนี้ผ่านไปแล้วทีมสีขาวผ่านไปแล้วขออนุญาตพามาดูทีมสีดำต่อเลยนะครับผมนะ ตัวนี้เป็นตัวเกรด E เหมือนกันล้อมงล้อแม็กอะไรเหมือนกันหมดเลยนะจ๊ะหน้าตาเหมือนกันหมดเลยแต่ได้สติกเกอร์มานะเป็นตัวชุดแต่งเพิ่มเติมมานะครับผมและตัวนี้บอกเลยว่าด้านหน้าดีไซน์เหมือนเดิมแต่ต่างกันแค่สีเท่านั้นเองทุกคนคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถอีโคคาร์หลายคนบอกว่าหุ้ยรถอีโคคาร์มันจะไปแรงมันจะไปโก้อะไรแต่บอกเลยว่าอีโคคาร์มีดีกว่าที่คุณคิดเลยหนึ่ง ประหยัดน้ำมันสองต่อภาษีก็ถูกสามผ่อนก็เบาด้วยสบายกระเป๋านะครับผมบอกเลยไม่ต้องซีเรียสนะบางคนเอาไปใช้งานประจำวันทุกวันนะคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์เลยนะครับผมเนาะ ได้พันสองประหยัดน้ำมันแล้วบอกว่าสามารถเชื่อมบลูทูธแอร์ออโต้แล้วนะสำหรับคันนี้อยากขออนุญาตเข้าดูด้านในหน่อยได้ไหมตากล้องนะเดี๋ยวฝั่งนู้นก็ได้อะ ด้านในก็บอกเลยว่าได้เป็นพวงมาลัย multifunction ให้เรียบร้อยนะกุญแจรีโมทให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะอยากอยากนั่งให้ดู นะครับ พวงมาลัย multifunction เบอร์บวกลบแล้วก็เปลี่ยนพงเปลี่ยนเพลงได้นะแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้วางสายรับสายโทรศัพท์เซ็นเซอร์ถอยอีกสองจุดนะครับผมระบบ อี เอส ซี กันเลื่อนอะไรก็มีมาให้พร้อมแล้วนะจ๊ะและกุญแจก็กุญแจรีโมทเรียบร้อยนะสามารถล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้แล้วก็เปิดฝาท้ายได้กดค้างไว้ก็เด้งออกมานะแล้วบอกเลยว่ายาริสนะเป็นรถอีโคคาร์ที่สัมภาระด้านหลังสามารถบรรทุกได้จุใจมากๆเลยนะทุกคนนะวางกงวางแก้วอะไรก็มีให้ผมนี่เก๊ก็ใหญ่เหมือนเดิมนะทุกคน เดี๋ยวดูสัมภาระด้านหลังได้ไหม เนาะ ไปเดี๋ยวพาไปดูสัมภาระด้านหลังเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับทุกคน ไปกดค้างไว้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะอ่ะ สัมภาระด้านหลังก็สามารถเก็บของได้เยอะนิดนึงนะทุกคนตัวนี้อาจจะมีฝุ่นมากนิดหน่อยนะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ทีนึงนะวันสองวันก็มียางอะไหล่มาให้พร้อมนะครับตัวนี้ สุดยอดมากเลยนะครับผมและบอกเลยว่าสัมภาระสามารถวางกระเป๋าได้ประมาณ สี่ห้า ใบเลยนะทุกคนใครที่บอกว่ารถอีโคคาร์นั้นเล็กแบบเครื่องเล็ก body เล็กนะบอกเลยว่า Toyota Yaris ไม่ใช่แน่นอนนะจ๊ะถึงเครื่องจะเล็กประหยัดน้ำมันก็จริงแต่ว่าสัมภาระด้านหลังสามารถเก็บได้เยอะจริงๆเลยนะครับทุกคนเนาะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะพ่อบ้านแม่บ้านตามธีมเลยไม่ว่าจะเป็นธีมดำธีมขาวเนาะพ่อบ้านแม่บ้านวัยกลางคนที่กำลังมองหารถใช้งานผ่อนเบาๆไม่ต้องวางเงินดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะเซลปายแนะนำเลยสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ สองคันนี้นะครับผม สินเชื่ออนุมัติง่ายๆนะครับผมภายในวันเดียวนะลูกค้าที่มีสลิปเงินเดือนสามเดือนสลิปอ่าแล้วก็ statement ย้อนหลังหกเดือนนะอนุมัติไวภายในหนึ่งวันเลยนะครับผมขับรถกลับบ้านได้เลยนะจะเอกสารครบบอกเลยว่าไม่เกินหนึ่งวันขับรถกลับได้เลยนะครับผมและบอกเลยว่าช่วงนี้โปรโมชั่นเด็ดๆโดนรอลูกค้ามากเลยไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นานห้าปีหรือก็บริการช่วยเหลืออีกปีหนึ่งน้ำมันเต็มถังวันรับรถนะครับผมว่าแล้วก็ติดกล้องหน้ารถให้อีกด้วยครับวันรับรถนะครับผมเซลไปจัดให้จัดให้แน่นๆเลยนะครับผมเนาะ ใครที่ดูคลิปนี้สนใจเจ้า Toyota Yaris Ativ สีขาวแล้วก็สีดำคันนี้นะสามารถโทรเข้ามาสอบถามเซลปายได้เบอร์ที่อยู่ด้านบนหรือว่าด้านล่างที่ขึ้นตึ้งๆๆอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะหรือว่าจะทักมาพูดคุยในเพจร้านก่อนก็ได้นะครับผมแล้วก็บอกว่าสนใจคันนี้เงื่อนไขอะไรยังไงมาคุยกันก่อนได้นะครับผมช่วงนี้นะก่อนปีใหม่นะ ออกรถเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าลูกค้าไม่ต้องซีเรียสว่าเฮ้ยออกแล้วเดือนหน้าต้องส่งค่ารถเลยยังไม่ใช่ออกรถเดือนนี้ย้ำอีกทีว่าผ่อนปีหน้านะครับผมบอกเลยว่าเงื่อนไขอนุมัติง่ายอนุมัติไวลูกค้ารับเงินสดก็ออกรถง่ายๆนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้เซปายก็ขออนุญาตนะครับผมนะฝากติดตามให้ครบอ่าให้ครบทุกช่องทางด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube Instagram นะครับผมเนาะ Line Official แล้วติดตามให้ครบทุกช่องทางเลยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็อยากให้กดติดตามกดกระดิ่งให้ครบนะจ๊ะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารแล้วก็รถใหม่ๆเข้ามาของเสี่ยปายวาซานนะครับผมเนาะ และฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสมชายคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีทั้งหมดสองสาขานะครับสาขาแรกสาขาใหญ่อยู่ที่อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับผมอยู่ทางไปตลาดโรงเกลือนี่เองเนาะและอีกสาขาหนึ่งที่เสี่ยปายกำลังทำคลิปอยู่นี้ก็อยู่ที่บ้านเก่าซอยสิบสองอำเภอพะนอจังหวัดชลบุรีนี่เองนะครับผมใครอยู่ใกล้ที่ไหนอยากมาหาเสี่ยปายก็เข้ามาแวะได้เลยนะหรือใครอยู่ใกล้ที่สาขาใหญ่เข้าไปที่สาขาใหญ่ได้เลยนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้สปายขออนุญาตลาตัวไปแล้วนะครับสวัสดีครับ